ก็งามงาม หลังบักใหญ่ ทางหน้านี่จะเป็นเส้นทางดงโด
สบายดีทุกทุกท่านทุกๆคน ตอนนี้ Sisouphan ก็อยู่ถนนสีทองนะอ่ามื้อนี้จะพาทุกท่านมาอัปเดตอยู่เส้นทางจากดงนาทองนี่ไปหาหนองพญาพุ่นอีกครั้งหนึ่งเนาะก็เส้นทางนี้ Sisouphan ก็เคยมาถ่ายอีกแล้วประมาณครั้งหนึ่งสองครั้งเนี่ยเนาะครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามอ่าช่วงมาสุดแรกก็ทางนี่ก็ข้างหน้านี่เพิ่นยังบ่ทันแล้วเนี่ยพอดีกายมาช่วงอาทิตย์แล้วเห็นเพิ่นทาสีเป็นหยังเพิ่นเฮ็ดสำเร็จน่าจะแล้วหมดแล้วมื้อนี้จะพาทุกท่านมาอัปเดตพอขึ้นไปทางเทิงนี่จะเป็นอ่าคิวรถสายเหนือเนาะทุกท่านทางคนลงไปทางนี้จะลงไปทางบ้านหนองนาโซกไปขึ้นไปทางหนองด้วง เดี๋ยวจะเป็นแนวใดก็ไปติดตามกันเนาะทุกท่าน
ก็เส้นทางจากดงนาทองไปหาหนองพญานี่ Sisouphan ก็ได้มาถ่ายอัปเดตให้ทุกท่านได้เบิ่งช่วงสี่เดือนห้าเดือนที่แล้วนี่เนาะของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ยังบ่ทันได้แล้วเทื่อเนาะก็ยังมีบางส่วนอยู่ยังบ่ทันปูคอนกรีตแบบนี้เทื่อแต่ตอนนี้เพิ่นได้ปูคอนกรีตสำเร็จหมดทุกบ่อนแล้วนะทุกท่านทุกจุดเลยตั้งแต่ดงนาทองไปหาหนองพญาช่วงนั้นก็เป็นช่วงยามนาเนาะก็ยังข้าวยังเขียวอยู่ข้าวกำลังสิเกิดฮวงก็สังเกตอยู่ตามสองฟากทางเนาะก็จะเป็นทุ่งนาแด่แล้วก็ส่วนหลายก็จะเป็นทุ่งนาเนาะทุกท่านก็ส่วนยังบ้านเรือนก็ยังบ่หลายเทื่ออยู่ตามเส้นทางนี้แต่ในอนาคตอีกประมาณ สี่ห้า ปีเนาะทุกท่านคิดว่าน่าจะมีเรือนเต็มอัดกันอยู่ตามสองสองฟากทางนี้แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ตาม Sisouphan เห็นก็เรือนอยู่ตามแคมทางนี่ก็เริ่มหลายขึ้นแล้วแล้วก็มีเรือนหลังใหญ่ๆหลายๆหลังอีกอยู่ตามบริเวณแคมสองฟากทางนี่ก็ช่วงที่แล้วเสาไฟอยู่แคมทางนี่ก็ยังบ่ได้ทันติดตั้งเนาะเพิ่นมาติดตั้งในช่วงหนึ่งนี่หากก็แล้วแล้วก็ยังอีกทางม้าลายเนาะแล้วก็ทางกลางเพิ่นยังบ่ได้ใส่ดอกไฟดอกไฟนี่แม่นเพิ่นน่าจะใส่อยู่ทางกลางแล้วก็ทางแคมทางนี่อันนี้ Sisouphan ก็ยังบ่แน่ใจเทื่อก็เห็นแต่สายไฟเพิ่นแล่นวางไว้ตั้งแต่อ่าอยู่ทางกลางนี่เนาะแล้วก็ยังสีเนาะสีที่เพิ่นทาอยู่ฟุตบาทเป็นสีแดงสีขาวแล้วก็สีดำสีขาวเนาะเครื่องหมายต่างๆก็ยังบ่ตามถนนก็ยังบ่ทันได้ทาเทื่ออยู่ช่วงอันดงนาทองมาฮอดเขตนี้เนาะก็ เป็นเขตจุดสิฮอดจุดวงเวียนแล้ว วงเวียนเขตบ้านหนองบึกเนาะ ว่ามันจะผ่านจะเป็นสามบ้านเนาะ ข้ามไปเนี่ย อยู่ดงนาทองแล้วก็หนองบึก แล้วก็ไปเขตหนองพญาพุ้น จะเป็นสามบ้านติดกัน ก็ช่วงอันที่เพิ่นทาสีอยู่ตามถนนหนทางนี่แม่นจะเริ่มจาก อ่า วงเวียนอยู่ทางหน้าของเรานี่แหละ ก็ใกล้จะฮอดแล้ว อีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรนั่นเนาะ ร้อยปลายกว่าเมตร ก็จะถึงแล้ว เขตทางนี้เพิ่นยังบ่ได้ทันทาเด้อ ก็อยู่ทางหน้าของพวกเรานี่ก็จะเป็นเรือน เรือนหรือภัตตาคารอันนี้ Sisouphan ก็บ่แน่ใจหรือก็จะเป็นคฤหาสน์บ่แม่นเรือนเนาะ อันนี้เขาเอิ้นระดับคฤ คฤหาสน์พู้นแหละเนาะ ก็งามงามหลังบักใหญ่ ก็มีโอกาส Sisouphan ก็อยากไปเบิ่งเดะนะ อยู่ทางใน เพราะว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อ เรือนงามๆหลังใหญ่ๆแบบนี้ ก็มาฮอดจุดเขตวงเวียนอยู่เขตบ้านหนองบึกนี่แล้วทุกท่าน ก็จะเห็นว่าเพิ่นได้ทาสีเฮ็ดเครื่องหมายอิหยังต่างๆอยู่ตามถนนนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ผ่านไปเพียงประมาณสี่ สามสี่เดือนนี่แหละ บ่ฮอดห้าเดือนซ้ำ สามสี่เดือนนี่ที่ Sisouphan ถ่ายลงในช่วงที่แล้วนี่ยังบ่มีเทื่อ แล้วก็เสาไฟอยู่ทางด้านข้างแคมทางนี่ก็ยังบ่ทันเพิ่นหากมาติดตั้งใส่ช่วงระยะหนึ่งนี่ หากแล้วไปประมาณสองอาทิตย์นี่แหละทุกท่าน เพราะ Sisouphan ก็เที่ยวมาทางนี้เป็นประจำอยู่ ก็จะเห็นว่าทาง ทางข้างเนาะก็เป็นทุ่งนามีหยังเพิ่นก็เกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวข้าวมีหยังไปเรียบที่เรียบร้อยแล้ว ก็ผ่านไปประมาณเดือนสองเดือนแล้วเพิ่นเก็บเกี่ยว ตอนนี้ก็เหลือแต่ตอเฟืองแล้วตอนนี้เป็นช่วงยามหนาวของบ้านอยู่ลาวเรานี่แหละเนาะทุกท่าน เอ่อ อยู่ทางนี้ก็เพิ่นทาสีก็เกือบจนไปฮอดสุดทางหนองพญาแล้ว ยังอีกเหลืออีกแต่จุดน้อยเดียวหนึ่งที่ Sisouphan ขี่รถไปนี่ ที่เพิ่นทายังบ่แล้วเทื่อ แล้วก็อยู่ทางกลางนี่บ่อนนั้นที่เพิ่นสิใส่ไฟนี่ก็เพิ่นกำลังถมดินกำลังปรับหน้าดินก็ยังอีกน้อยเดียว ก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะส่ำนี้เนาะทุกท่าน สำเร็จสมบูรณ์ไปก็สามารถเที่ยวไปมาหาสู่กันได้สบายสะดวกละตอนนี้ มันเปิดให้เที่ยวให้ชมใช้กันแล้วเนาะทุกท่าน อยู่ในเขตบริเวณทุ่งนาอยู่อั่นสองฟากทางนี่ทุกท่าน ช่วงยามเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วหั้นนะ แล้วมันจะมีดอกหญ้าสีเหลืองๆหั้นนะ เพิ่นเอิ้นดอกอิหยังรู้ แต่ Sisouphan เอิ้นดอกหญ้าก่อนเด้อ มันเป็นสีเหลืองๆเป็นพุ่มขึ้นมาจะเหลืองเต็มทุ่งแถวนี้ ก็จะมีผู้คนพวกวัยรุ่นหนุ่มสาวจะมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเล่นอยู่ตามทุ่งนานี่กับดอกหญ้านี่เนาะทุกท่าน ดอกสีเหลืองๆหั้นเต็มนี่เป็นตาสะออนเด้ตาม่วน ก็ตอนนี้บ่มีแล้วเนาะทุกท่าน ก็มันจะแห้งเหี่ยวไปหมดยามมันแล้ว แม้แต่ดอกหญ้าที่ตามแคมทางตามขอกคันนาแม่นหยัง ก็แห้งไปตามฤดูนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ก้าวเข้าช่วงระยะฤดูแล้ง ก็ตอนนี้เนาะ พวกเราก็ขี่รถมาฮอดจุดเขตบ้านหนองพญาแล้วทุกท่าน ก็อยู่ก้ำเบื้องซ้ายของพวกเรานี่จะขึ้นกับบ้านหนองพญาไป ก็ขึ้นไปทางก้ำเบื้องขวาก็จะขึ้นไปบ้านตาลมีไซนั่นเองทุกท่าน ก็จะประมาณนี้เนาะทุกท่าน หลังจากสี่เดือนที่ผ่านไป มื้อนี้ก็พาทุกท่านมาอัปเดตเส้นทางจากดงนาทองมาฮอดเขตหนองพญานี้ ก็เส้นทางนี้จะทางหน้านี่จะเป็นเส้นทางดงโดก เอ่อ สำหรับวิดีโอนี้ Sisouphan จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็ฝากทุกท่านไปติดตามช่อง YouTube Sisouphan ได้เด้อ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ Sisouphan ได้เฮ็ดคลิปวิดีโอต่อไปเนาะทุกท่าน ก็สำหรับวิดีโอนี้ Sisouphan ขอลาไปก่อน สบายดี